ตัวเลขตรงนี้นะครับ เป็นตัวเลขที่แสดงการซื้อขายที่เกิดขึ้นจริงในตลาด COMEX เป็นตลาดเทรดทองจริงๆ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งในเทคนิคที่เราสามารถเทรดตามเจ้าได้แบบจริงๆ เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็น Fair Value Gap ใช่ไหม แต่ว่าทำไมเขาถึงขึ้นไปชนตรงนี้อีกรอบหนึ่ง
มีหลาย ๆ คนครับที่บอกว่า เราเทรดเทคนิคตามเจ้า ซึ่ง
โอ้ชื่อนี้
นนท์เคยได้ยินเทคนิคอะไรประมาณนี้ไหม
เต็มเฟซเต็มตลาดเต็มทุกอย่างครับ
เออ
คำว่าเทรดตามเจ้าเนี่ยมีเพียบมาก
จริงๆ มันก็น่าสนใจนะ แต่ว่าจริง
ใช่
ๆ แล้วเรารู้จริงหรือเปล่าครับว่า เจ้าตลาดเขาอยู่ตรงไหน เขาเข้าออร์เดอร์ตอนไหนหรือจริง
อืม ใช่
ๆ แล้วเราแค่คิดไปเอง อืม
บางทีเราบอกว่าเทคนิคเนี้ยเป็นการที่เราเทรดตามรอย ก็คือเราสังเกตจากพฤติกรรมเขาไงว่าเขามักจะทิ้งร่องรอยอะไรแบบนั้นเอาไว้
อืม ครับ
ถูกไหม
ใช่แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ
อืม
ซึ่งวันนี้เราจะคุยกันเรื่อง
อา
Order flow Footprint ครับ Order flow Footprint เป็นเรื่อง
อา
เดี๋ยวให้นนท์อธิบายดีกว่า
ต้องบอกก่อนว่าเทคนิคของ Order Flow Footprint เนี่ยเป็นเทคนิคที่แพร่หลายกันมากในต่างประเทศ
อืม
แต่ว่าในไทยเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอาจจะยังไม่ได้แพร่หลายกันนักนะครับ
อืม
แล้วก็วิธีการอ่าน
ครับ
Footprint เนี่ยมีวิธีหลากหลายมากวิธีการอ่าน
อืม
ซึ่งของเราเองจะพาไปดูว่าโลกของ Order Flow Footprint เนี่ยเป็นยังไง
อืม
เราก็มีวิธีการอ่านของเราเหมือนกันที่อาจจะไม่เหมือนกับที่ไหนๆเลยนะครับก่อนอื่นเลย
ครับ ครับ
Order Flow Footprint เนี่ยหลายคนยังงงว่าคืออะไรทำไมเราต้องรู้ หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ
อืม
แต่ก็ไม่รู้เขาคืออะไรใช่ไหมต้องแยกกันนิดนึงนะครับคำว่า
ใช่
Order Flow เนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินคำนี้ในพวกสาย ICT ใช่ไหมครับ แต่ว่า
อืม
Order Flow Footprint จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ
อืม
เราสังเกตไหมครับว่าอันเนี้ยมันคือแท่งเทียนใช่ไหมครับ
ครับใช่
เป็นแท่งเทียน แต่เรารู้ไหมครับว่าในแท่งเทียนนั้นน่ะเขามีอะไรอยู่ในแท่งเทียนบ้าง
อืม
คือเราเนี่ยเน้นเทรดแท่งเทียนใช่ไหม แต่เรามองไม่เห็นเลยว่าภายในแท่งเทียนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่
เรารู้แค่ว่าอันเนี้ยเป็นแท่งสีเขียว
ปิดชนะแดง
รู้ตรงนี้เป็นแท่งสีเขียว ตัวอย่างเช่นจุดนี้นะครับ
อืม
ตรงเนี้ยเราเป็น Fair Value Gap ใช่ไหม
อา
แต่ว่าทำไมเขาถึงต้องมาเด้งที่จุดนี้
เออ ทั้ง ๆ ที่ Gap ก็กว้างนะแต่ทำไมต้องเด้งแค่ตรงนี้
แกปก็กว้างใช่ไหมครับ ใช่ แล้วก็จุดนี้นะครับเป็น Fair Value Gap เหมือนกัน ถูกไหม
ฝั่งขา Sell
เขาเด้งทีนึงแล้ว แล้วเขาก็ลงมาตรงนี้ แล้วทำไมเขาถึงเด้งกลับไปบริเวณนี้อีกรอบนึง
แล้วก็ไปเด้งตรงนั้น
ใช่ ตรงนี้แหละมันคือเรื่องมุมมองที่น่าสนใจมากนะครับ แล้วก็
ครับ
จะทำให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าสิ่งที่เรียกว่า imbalance ที่แท้จริงน่ะหมายถึงอะไรนะครับ
อืม
แท่งที่ยาวๆแบบนี้อาจจะไม่ใช่
และ
imbalance ก็ได้
หลายคนอาจเรียกว่า เนี่ยไงแท่ง Imbalance
ใช่
อืม
ตรงเนี้ยไม่ใช่ imbalance ก็มีนะครับ ทุกคนไม่รอช้าแล้วครับ เราไปดูกันดีกว่าใช่ไหม
ไป <chuckles> เริ่มเลย มันเป็นยังไง
บอกอะไรมาบทอะไรกันก็ไม่รู้ใช่ไหมครับ
เออ
เราพาเข้ามาดูครับ
มา ไปดูกันครับ
เอ้า ทำไมเหมือนแท่งเทียนธรรมดาเลยนี่
อา
ใจเย็นๆนะครับ เราจะใจเย็นนิดนึงนะ เราจะมองเห็นอะไรตัวอย่างที่ไม่เหมือนกันเห็นไหม พอเราซูมเข้ามา เราจะเห็นตัวเลขที่อยู่แท่งเทียนตรงนี้นะครับ
อืม ครับ
ต้องบอกก่อนว่าตัวเลขตรงนี้นะครับ เป็นตัวเลขที่แสดงการซื้อขายที่เกิดขึ้นจริง
อืม
ในตลาด COMEX เป็นตลาดเทรดทองจริงๆ
ครับ
ท่านคนถามว่าเป็น volume จากโบรกไหน ไม่ใช่โบรกไหนครับคือจากสากลของ
ไม่เกี่ยวเลย
COMEX เลยนะครับ ที่ได้รับการเทรดกันแบบทั่วโลก
อืม
รายใหญ่ธนาคารเจ้าตลาดเขาไม่ได้มาเทรดในโบรกธรรมดาใช่ไหม
ใช่
เขาเทรดกันในตลาด COMEX นะครับพวกธนาคารสถาบันการเงิน
อืม แล้วทีนี้มัน real time ไหมครับ?
ข้อมูลที่ได้ตรงนี้ครับ เขาจะ real time เลย พอมีออเดอร์เข้ามาปุ๊บจับคู่ปุ๊บ
ตัวเลข
ตัวเลขอัปเดตทันที
อืม
เราจะมองเห็นตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงๆนะครับ
อือฮึ
ซึ่งตัวเลขพวกนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราจะเห็นได้เลยว่าเจ้าตลาดเนี่ยเขาทำการออกออเดอร์เนี่ยตอนไหน ซึ่งเราสามารถเรียกได้เลยว่าเทคนิคเนี่ยเป็นอีกหนึ่งในเทคนิคที่เราสามารถเทรดตามเจ้าได้แบบจริงๆ เพราะว่าเรามองเห็นออเดอร์จริงๆ
อืม
เรามองเห็นว่ารายใหญ่เข้ามาแล้วจริงๆ
ครับ
แล้วที่สำคัญนะครับ เราจะรู้ได้ว่าจุดไหนเป็น imbalance
เออ จุดไหนที่แบบมีโอกาสเด้งได้
ใช่จุดไหนที่ทำให้กราฟมีโอกาสเด้งได้นะครับ
อือฮึ
โอเค ผมอยากให้ทุกคนดูตัวอย่างนี้นิดนึง อันนี้คือผมซูมเอาออกมานะครับ ทุกคนเห็นเส้นที่ขีดตรงนี้ไหมครับเส้นที่ขีดตรงเนี้ยใช่
เส้นเขียวเส้นเขียว
ถ้าเราซูมเข้าไปดูนะครับ เราจะเห็นตัวเลขที่เป็นสีต่างจากเพื่อนใช่ไหม
อืม
ตัวนี้
ขึ้นมา 76 ใช่ไหมครับนนท์
ใช่แต่ว่าเรื่องฝั่งของตัวเลขเนี่ย
เออ
ผมจะยังไม่พูดถึงนะครับ เขามีวิธีการอ่านที่ละเอียดนะครับ บางคนบอกว่าฝั่งซ้ายคือ sell ฝั่งขวาคือ buy จริงๆแล้วถูกแค่ครึ่งเดียวนะครับ
อืม
ต้องบอกก่อน แต่สังเกตไหม เขาลงมา เขามีจุดที่เป็น imbalance จริงๆ แต่ imbalance คือการที่มีออเดอร์เนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยห่างกันเกินระดับหนึ่งนะครับ
อืม ถ้าโดยเบื้องต้นเราอาจจะมองว่า เฮ้ย เนี่ยมันไอ้แท่ง 1 ชั่วโมงเนี่ยที่มันเป็นแท่งใหญ่
เนี่ย
ๆ เนี่ย
แท่งยาวมาก
มันอาจจะเป็นแท่ง imbalance งั้นเราจะกะว่าใช้จุดนี้เด้งแล้วกัน
ใช่ บางคนบอก 50% ถูกไหมแต่เราจะสามารถมองเห็นได้เลยว่าจุดเนี้ยคือจุดที่มี
<chuckles> อา 50%
volume เนี่ยเกิดการไม่สมดุลกัน
อืม
นะครับ ผมจะใช้คำศัพท์แบบง่ายๆเนาะ
อะฮะ
อย่างตรงนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยเป็น fair value gap ใช่ไหม ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ตรงนี้เลย
แต่ว่าเขาเนี่ยลงมาชนแล้วก็จริง
อือฮึ
แต่ทำไมเขาถึงขึ้นไปชนตรงนี้อีกรอบหนึ่ง
แล้วค่อยดึงลงอีกที
แล้วค่อยดึงลงอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่
พอทุกคนเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย จะมองว่า เฮ้ย Order flow เนี่ยทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าอย่างนี้เราก็ไม่มีวันแพ้เลยสิ
อืม <chuckles> จริงไหม?
ใจเย็นๆทุกคน
เออ
ผมต้องอธิบายเรื่องนึงก่อนนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนที่อาจจะรู้จัก
ครับ
Order flow แบบเบื้องต้นใช่ไหม หรืออาจจะเคยได้ยินมาบ้าง
อืม
เข้าใจผิดนะครับ
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ว่า Order flow ไม่ใช่พระเจ้านะครับ
อืมมันไม่ได้บอกทุกอย่าง
ไม่ได้บอกทุกอย่าง Order flow นะครับ แน่นอนผมเห็นตัวเลข ผมเห็น transaction ครับ ผมเห็นว่าการจับคู่ order เกิดขึ้นจริงตรงไหน แต่ว่าเราอย่าลืมนะครับว่าตลาดโลกนี้เขามีกลไกที่ละเอียดมาก บางครั้งมีการหลอกในหลอกอีกทีนึงหรือแม้กระทั่งการซ่อนออเดอร์ก็มีเหมือนกันนะครับ
อืม อืม อืม
แล้วถ้าแบบนี้เราจะมีประโยชน์อะไรการใช้ Footprint ล่ะ ถ้าเราโดนหลอกใช่ไหม
เออนั่นสิ คือมันมีแบบหลายอย่างเหลือเกิน แล้วมันเอามาใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้าง
ใช่ ถ้าเรานะครับใช้แบบเพียวๆเลยนะครับ มีโอกาสที่จะโดนหลอกได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนมองแบบนี้ครับว่าเราเนี่ยไม่ต้องทิ้งเทคนิคที่เราเคยเรียนมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
SMC ICT ใช่ไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องทิ้งครับ เราสามารถเอา Footprint ตัวเนี้ยมาช่วย confirm อีกชั้นหนึ่งได้
อืม
ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจมุมมองหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอมากกว่าเนอะเราอาจจะไม่ได้มาสอนขนาดนั้น แต่ว่า
อืม
อยากจะมาเปิดมุมมองให้ทุกคนได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าเจ้าตลาดเป็นยังไงใช่ไหมครับ
อืม
เราสามารถเอาเทคนิคเนี้ยมาประยุกต์ได้ไม่ว่าจะเป็นการหาโซนใช่ไหมว่าโซนไหนน่าสนใจใช่ไหมครับเช่นการกลับตัวว่ากราฟเนี่ยมีการกลับตัวจริงๆไหม
อืม อือฮึ
เราสามารถเอาเรื่องนี้มาช่วยได้ ทีเนี้ยเราลองมาดูกันนิดหนึ่งนะครับ จุดนี้เนี่ยเป็น fair value gap ใช่ไหมครับ พอเราซูมเข้าไปดูนะครับ เราจะเห็นว่าจุดตรงนี้เนี่ยเห็นไหม
อืม
เขาเนี่ยมีออเดอร์ที่เป็น imbalance อยู่นะครับ แต่ผมยังไม่พูดถึงเรื่องฝั่งก่อนนะครับ เรื่องฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ครับ
เรื่องตรงนี้จะเป็นเรื่องที่ละเอียดมากๆเลยนะครับ แล้วกราฟก็สังเกตดูไหม เราลองดูเรื่องราวเขานิดนึงนะ ดูนี่นะดูเรื่องราวเขานิดนึง เขาวิ่งมาชนตรงนี้เห็นไหมครับ
ครับ
หลังจากนั้นเขาเป็นไงครับ เขาก็มีอาการเด้งขึ้นไป เด้งขึ้นไป
ดึงขึ้น
จนมาชนตรงนี้ แล้วเขาก็กลับตัวลงมาอีกเป็นไงครับ
อา อะฮะ
เราทำให้เราเห็นว่า โอเค กราฟเนี่ยเขามีนัยยะในการแบบวิ่งมาหาจุดหนึ่งไปหาอีกจุดหนึ่ง
อือฮึ
ซึ่งใน Footprint เนี่ย นอกจากการที่เราจะเห็นออเดอร์แบบ real time นะครับ เรายังสามารถมองเห็นออเดอร์ที่รายใหญ่เนี่ยตั้ง limit order ทิ้งไว้ได้ด้วย
อาหมายถึงว่าจุดไหนที่เขาตั้งรอเข้า
ใช่ๆๆทุกคนจะเห็นตรงนี้ไหมครับ
อา
ทางขวามือนะครับ
อือฮึ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็น limit order ที่รายใหญ่เขาเนี่ยตั้งทิ้งเอาไว้นะครับ
เหมือนตั้ง Sell limit Buy limit ประมาณนี้ใช่ไหมครับของรายใหญ่
ใช่ๆ เหมือนตั้ง Sell limit buy limit ของรายใหญ่ไว้ แต่ว่าวันนี้ที่เป็นตัวเลขน้อยๆ เพราะว่าตลาดเขาปิดครับผม แต่ว่าถ้าเป็นในวันจริงๆเนี่ยเราจะเห็นเป็นเลยแบบ
ตัวเลขขยับ
ใช่ จะเห็นตัวเลขขยับ เห็นเป็น5เป็น 100 250 30 70 มีหมดเลยตรงเนี้ยนะครับ
อืม
จะมีวางทิ้งเอาไว้อยู่นะครับ แต่ว่าช่วงที่ตลาดปิดเนี่ยเขาจะไม่
เรา จะรู้ได้เลยไหมครับว่าเหมือนอยู่เขาวางไว้ที่ตัวเลขราคาไหน
เรารู้ได้เลย
อืม
ว่าเขาวางไว้ที่ราคาไหน เราจะมองเห็นเป็นตัวเลขเป๊ะๆในราคาเป๊ะๆเลยนะครับ
อืม
แต่ว่าต้องบอกนิดหนึ่งว่าราคาตรงเนี้ยจะเป็นราคาของกระดาน future นะครับ
อือฮึ
อืม
แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากเนาะก็ประยุกต์ใช้ได้
เรื่องนี้ จริงๆแล้ว พฤติกรรมจะไม่ต่างกันนะครับแต่ว่าแค่ตัวเลขราคาจะไม่เหมือนกับในโบรกที่เราเทรดกันนะครับโอเค
อือฮึ อือฮึ
ต้องเข้าใจจุดนี้นิดหนึ่งนะครับ เอาล่ะ เรามาดูวิธีการประยุกต์ใช้นิดหนึ่งนะครับมาดูกันนะวันนี้เรา overview นะครับ เรา overview วิธีการประยุกต์ใช้นะครับว่าในโลกเนี้ย
อาเราดูว่า มันมีจุดไหนน่าสนใจบ้าง
ในโลกนี้มันมีการประยุกต์ยังไง ตัวอย่างเช่น คุณเป็นคนที่เทรด SMC นะครับ
อา
หรือ ICT ก็แล้วแต่ใช่ไหมครับตัวอย่างเช่น
อือฮึ
ผมเนี่ยเอาเทรด SMC ก่อนแล้วกันนะครับ สมมติว่าผมบอกว่าโอเค ตรงเนี้ยมี เบรกขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วก็มี
อาชนะ
fair value gap
ชนะไส้
แล้วตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะมองเป็น mitigation block หรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับอาจเป็น
อือฮึ
ICT เข้ามาแล้วนะครับ โอเค ทีเนี้ยผมไม่รู้หรอกว่าราคาเนี่ยเขาจะเด้งจริงหรือเปล่า ตัวอย่างเช่น สังเกตไหมครับว่าราคาเนี่ยเขามาตรงนี้
แตะ Fair Value Gap แล้ว
แตะปุ๊บ แล้วเขาก็มีเหมือนจะกลับตัวถูกไหมครับ
อืม
มีเป็นแท่งเทียนแบบ engulfing ใช่ไหมที่เราคุ้นๆกัน
อะฮะ
แต่ว่าเขายังไม่ชน
ไม่กลับ
จุด
Imbalance
ใช่ เขาเนี่ยก็ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเห็นไหมหลังจากนั้นครับเขาก็ขึ้นมาแตะฟึบหลังจากนั้นเป็นไงครับ
Confirm ลงต่อ
เทเลยวันนั้นที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ากราฟอยู่ๆก็
<chuckles> อะฮะ
sideway มาตั้งนานเนาะ
อืม
อยู่ๆครับเขาขึ้นมาแตะใช่
เหมือนจะขึ้น เออ มันจะขึ้น
แล้วก็เทลงมาใช่ไหมครับตรงเนี้ย
อะฮะโดนเรียกว่าเป็นจุดที่มี Imbalance สูงในตลาดจ่ริง
ใช
ๆ แล้วก็ผลักกราฟลงไป
ใช่ครับแล้วผมจะอธิบายว่าวันเนี้ยเราจะมาให้เห็นของการวิธีการประยุกต์จริงๆแล้วพฤติกรรมตรงเนี้ยก็เป็นเทคนิคหนึ่งของ
อืม
ICT เหมือนกันเราจะเรียกว่า AMD นะครับหรือก็คือการที่เขาเนี่ยmanipulate
อืม
เข้าไปข้างบนใช่ไหมแต่การ
อืม
manipulate ของเขาเนี่ยเขาได้ไปชนจุดสำคัญพอดี
อือฮึ
และเขาค่อย
ทิ้งลงมา
ลงมาใช่เป็นการแบบ stop hunt ขึ้นมาแล้วก็
เรียกว่าถ้าคนที่วาง
ทิ้งลงมา
SL ไว้ตรงเหนือปลายไส้เนี่ย ก็โดนเหมือนกัน
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราได้รู้เลยว่าเราเนี่ยไม่ควรวาง
อืม
SL ไว้แถวๆนี้นะเพราะเรารู้ว่าเขามีจุด
อืม เราจะ เขาจะขึ้นไปเอาตรงนั้น
เขาจะขึ้นมาตรงนั้น
เออ <chuckles>
นี่คือวิธีการประยุกต์นะครับ
ครับ
คือผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราอะเทรดแท่งเทียนคือแน่นอนว่าในช่องของเราเทรดแท่งเทียนเป็นหลักใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
Footprint ก็เป็นแท่งเทียน เราไม่ได้นอกคอนเซปต์อะไรเลยใช่ไหมครับ
ใช่ อาเรายังอยู่เหมือนเดิม
เราอยู่ในคอนเซปต์แท่งเทียน แต่ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าเราสามารถเอาเทคนิคพวกเนี้ยไปใช้กับเรื่องอื่นได้หมดเลยนะครับเพียงแต่ว่าตัวพื้นฐานจริงๆเนี่ยมันมาจากแท่งเทียนเพียงแค่1แท่งเท่านั้น
อืม ใช่
ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่าที่เราสอนกันแต่เรื่องพื้นฐานพื้นฐานน่ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นบ่อเกิดของเทคนิคที่มาก
อืม ของทุกเทคนิคเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
จริงๆแล้วเรามีเทคนิคเยอะมากๆเนาะ
<chuckles> เยอะจริงๆ เยอะจริง
โอเคทีเนี้ยเราดูวิธีการใช้แบบอื่นบ้างดีไหม
ๆ อา
สมมุติว่าวันนั้นเรามาดูกราฟจริงเราดูกราฟจริงนะครับ
ลองดูจังหวะ เข้าอะจังหวะเข้า ครับ
วันนั้นเนี่ยกราฟเทลงมาแล้วโอ้โฮใจอยากจะสวนน่ะโจอี้คือ
อาอยากจะสวน
เขาเทลงมาขนาดเนี้ยเราอยากจะของงัด buy ขึ้นมานิดหนึ่งใช่ไหม
อือ ไอ้จุดไหนมันงัด Buy ได้บ้าง
บางคนบอกจะไปงัดทำไมพี่แต่ว่าโอเคสมมุติมีคนที่แบบเราอยากจะลองสวนดูสมมุติเขาอาจจะมองหน้า
เออ <chuckles>
buy อยู่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ครับ
เราก็ลองมาดูซิว่าโอเคจุดแถวเนี้ยมีจุดสำคัญไหมผมจะให้ดูยกตัวอย่างการประยุกต์นะครับ
อา ครับ
ตรงนี้เนี่ยเป็น supply เอ๊ยเป็น demand ขอโทษนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยทะลุแล้วนะครับ
อาเป็น Demand อืม
แน่นอนว่าโดนทะลุแล้วถ้าเกิดว่าเป็น ICT เนี่ยเราจะมองเห็นว่าเป็นการ sweep ใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้ปิดคุมไส้ลงมาใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยจุดตรงนี้มีอะไรบางคนก็บอกว่านี่ไงเป็น
อา อะฮะ
demand ทั้งก้อนเลย
อืม
โอเคเราอาจจะลองย่อยไปดูไหม
ใน Time Frame เล็กก็ได้
ไปดูย่อยใน time frame เล็กดูเราจะเห็นว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดน่าสนใจมากๆเลยนะครับ
มี Demand อีกไหม? อาเป็นแท่ง Demand แท่งที่ส่งกราฟขึ้นไป
เป็นแท่งที่ส่งกราฟขึ้นไปเขาแตะแต่ว่าเราจะรู้ได้ไงล่ะว่า
อืม เออว่าไอ้ตรงนี้มันจะเด้ง
จะกลับตัวจริงๆใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าสังเกตดูเนาะก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็มี
ใช่
demand ตั้งกี่ตัว
เออ Demand ทุกที่เลย
มี demand ทุกที่เลย
แต่ไม่เห็นจะเด้ง
เด้งไหมไม่เด้งใช่ไหมหรือบางคนเนี่ยโอ้โฮดูถ้าเราสังเกตดูนะกราฟเนี่ยเทๆๆๆลงมาแล้วเป็นคนไปตั้ง
ไม่เด้ง
buy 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 เคยเจอไหมครับ
<chuckles> ตายๆพอร์ตแตกก่อนพอดี
พอร์ตแตกแน่นอนใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าถ้าเราไปดูใน Footprint เนาะเราจะสังเกตเห็นแท่งเทียน
อาจังหวะเดียวกันจังหวะเดียวกัน
จังหวะเดียวกันเนาะเดี๋ยวผมจะไปให้ดูจังหวะนั้นนี่ช่วงนี้เลยนะครับผมจะให้ดูช่วงนี้ ช่วงนี้เนี่ย ก็คือช่วงที่เขาเทลงมานะครับ เท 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 เทลงมา แต่ว่าทุกคนสังเกตเห็นไหมครับว่าออเดอร์เนี่ย
อืม
ตอนที่เขาเทลงมาเนี่ยเขาไม่มีฝั่ง
อืม
buy เลยนะครับ ฝั่งขวาคือเป็นฝั่ง
อือฮึ
buy เนาะ แต่ต้องบอกก่อนว่าการที่มีฝั่ง buy ไม่ได้แปลว่ากราฟจะขึ้นเสมอไปนะครับ
อืม
เดี๋ยววิธีการอ่านเนี่ยมันจะลงลึกมากๆเลย เรามาดูกันก่อน สมมุติเราจะประยุกต์ใช้ว่าผมอยากจะสวนครับโจอี้
อา
ผมอยากจะสวน
ผมอยากเป็นต้น Trend อะ
ผมอยากจะเป็นต้น Trend นะครับ ผมทำยังไง
<chuckles> ครับ
เขาเทลงมาอย่างเงี้ย เราจะสังเกตได้ว่า อ้าว ก็ไม่เห็นมีออเดอร์ buy แล้วนี่ใช่ไหมแสดงว่าเราหยุดก่อน
อืม
stop มือไว้ก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน
อะฮะ
หยุดก่อน นี่เขาลงมา ยังไม่มี เฮ้ย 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 เริ่มเห็นอะไรบางอย่าง เริ่มเห็นอะไรบางอย่าง
เริ่มมี Buy เข้าแล้ว
เริ่มมี buy เข้ามาแล้ว แต่กราฟก็ยังแดงอยู่นะ
อืม
เริ่มมี buy เข้ามาแล้ว แล้วก็ โอเค แสดงว่าจุดเนี้ย เนี่ยเริ่มมี buy เข้ามาอย่างเงี้ย เราเริ่มจะเห็นแล้วว่า เริ่มจะมี
ตลาดเริ่มมีการสู้กลับ
อาการที่จะสู้กับต่อต้านนะครับ
อืม
แน่นอนว่าจะมีการทะลุลงมาตรงนี้นิดนึง ทีเนี้ยพอเขาลงมาชน demand พอดีเป๊ะๆเลยนะครับ
อืม ตรงที่เราพูดกันเมื่อกี้
เขา ตรงที่เราพูดกันเมื่อกี้ก็คือแท่งนี้นี่เห็นไหม
จุดนี้ จุดหางไส้เลยปลายไส้
เห็นหางไส้ตรงนี้ไหมครับ
อืม
ไส้เนี้ย ตรงเนี้ยเขาเริ่มมี buy แล้วนะ สังเกตดูนะ เขาเริ่มมี buy แล้ว เขาเริ่มมี buy แล้ว
แต่กราฟไม่ยอมกลับตัวเลย
กราฟยังไม่ยอมกลับตัว เห็นไหมครับว่าการที่มีตัวเลขไม่ได้แปลว่ากราฟจะต้องขึ้นเสมอไปนะครับเขามีวิธีการอ่านของเขานะครับ
อืม
โอเค สังเกตดูว่าเขาเบรกตรงเนี้ย เขาอัดออเดอร์มาตรงเนี้ยที่ต้องอัดมาเพราะว่าเราต้องการให้เขาเบรกราคาใช่ไหม
อืม
แล้วก็เริ่มมี buyer มี buyer มี buyer ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
พยายาม มีฝั่ง Buy พยายามซื้อกลับ
ใช่แต่ว่าเราจำไว้อย่างหนึ่งว่ากราฟจะไม่กลับตัวกลางทาง
อืม ใช่
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งรีบนะครับ
รอ
พอเขาลงมาชนโซน demand แล้วนะครับ
ปึ๊บ
แล้วเริ่มมีพฤติกรรมการกลับตัว
อืมมีแท่งกลืนกินเบื้องต้นอะ
จุดนี้ อย่างน้อย
เบื้องต้น
มีแท่งกลืนกิน
มีแท่งกลืนกิน
มีการเปิด Fair Value Gap
อา
ใช่ไหม
เข้าคอนเซปต์
เข้าคอนเซปต์แล้ว
มาดูซิว่าตัวเลขเนี่ยช่วยบอกอะไรได้บ้าง
ใช่ จากตอนแรกอะครับ
อืม
ถ้าเขาเปิด Fair Value Gap หรือมีการกลืนกินใช่ไหม แต่เราไม่เห็น Order Buy เลยนะครับ โอกาสขึ้นเนี่ยน้อยลงมาก
น้อยเลย
ใช่ แต่ครั้งนี้เราจะเห็นอะไรบ้าง เราเห็นว่าเขาเริ่มมี Buy แล้วใช่ไหม เริ่มมี Buy เข้ามานะครับ
อืม
แล้วก็ตรงเนี้ยก็มี Imbalance ฝั่ง Buy อยู่ที่ตรงหางนี้ด้วยนะครับ
อืม
ผลักราคาขึ้นไป ปึ๊บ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  เราจะไม่พูดถึงศัพท์ Order Flow ยากๆเนาะ เราจะให้เห็นพฤติกรรมง่ายๆเลย เห็นไหมว่ากลืนกินเข้าไป
อืม
กลืนกินเข้าไปใช่ไหม แล้วสุดท้ายเขาเห็นไหม คนที่ Buy ตรงนี้เขากลับมาบวกแล้วนะครับคนที่
อืม
Buy ตรงนี้เนาะเขากลับมาบวกแล้ว
ต้องบอกนิดหนึ่งว่าตลาดไม่ได้มีแค่รายใหญ่คนเดียวเนาะ เขามีทั้งรายใหญ่ที่เป็นฝั่งซื้อและฝั่งขาย
ใช่ ฝั่ง Buy และฝั่ง
เออ
ตลาดจะต้องมี 2 ฝั่งเสมอครับ
อืม
แน่นอนมีคน Buy เขาก็มีคน Sell มีคน Sell ก็ต้องมีคน
อืม
Buy ข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากๆเลย
อือฮึ
เราไม่สามารถซื้อสินค้าโดยที่ไม่มีใครขายให้เราได้นะ
ใช่
สังเกตว่าจุดตรงนี้เนี่ยเห็นไหม เขาเริ่มมี Buyer เข้ามาใช่ไหม แล้วพอเกิดแท่งกลืนกินปุ๊บ
อือฮึ
เปิด Fair Value Gap ใช่ไหม
อือฮึ
แล้วใน Fair Value Gap ก็มี Imbalance เหมือนกันใช่ไหมกราฟก็ลงมาเก็บ Imbalance ทีเนี้ย
อามีบาลันซ์เกิดขึ้นแล้ว
กราฟไม่หลุด low ครับทุกคน
ไม่ได้หลุดไส้เดิมแล้ว
บางคนยังไม่เชื่อว่ากราฟจะกลับตัวโอเคเรายังไม่ต้องรีบเชื่อก็ได้นะครับ
อ่าร อยกอะไรนะยกโล
รออีกสักทีนึงรออีกสักทีนึง
อา
รอเขาย่อลงมาปุ๊บสังเกตดู buy
อัดเข้าแล้ว
buy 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 เต็มไปหมดเลยทุกคนเห็นไหมเริ่มไม่มี sell แล้วทุกคนสังเกตไหมมี sell น้อยมากถ้าเทียบกับตัวเลข
อืม
buy ใช่ไหมแล้วพอกราฟเนี่ยปิดกลืนไส้เข้ามาครับหลังจากนั้นเขาก็
อืม
กลับตัวขึ้นไปเลยใช่ไหม
เป็นจริงๆเป็น pattern ที่พี่พศสอนในคลิปก่อนหน้าด้วย
ใช่เห็นไหมว่าเราสามารถเอาตัว Footprint ตัวเนี้ยมาประยุกต์กับเทคนิคแท่งเทียนของผมเลยหรือของทุกคนเลย
อืม อืม
เราใช้ Engulfing ธรรมดาก็ได้ด้วยซ้ำจริงๆนะเราใช้แค่เทคนิค
ใช่
Engulfing แล้วเราก็ไปดูซิว่า Engulfing ตัวนั้นน่ะมี Volume
จริงไหม
มีออเดอร์จริงๆไหม
เพราะว่าบาง engulfing เนี่ยมันแค่ทึวิ่งขึ้นไปแต่มันแทบไม่ได้มี volume จริงๆเลย
ใช่
อืม
ผมต้องให้ทุกคนเข้าใจอย่างหนึ่งว่าแท่งยาวไม่ได้แปลว่ามีออเดอร์เยอะเสมอไปนะครับต้องบอกอย่างนี้นิดหนึ่งเดี๋ยวเรื่องกลไกการตลาดเนี่ยมันค่อนข้างลึกเนาะ
อืม ใช่
เดี๋ยวเราอาจจะยังไม่ได้เจาะลึกตรงนั้นแต่ว่าวันนี้ที่ผมอยากให้มาเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเห็นว่ามุมมองของโลกในการเทรดเนี่ยมันกว้างนะครับ
อืม ใช่
มีเทคนิคที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับหรืออาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนนะครับแม้กระทั่งเทคนิคอื่นๆตัวอย่างเช่นทุกคนอาจจะคุ้นเคยกับ
ครับ
SMC ICT ใช่ไหมครับ
อืม
บางคนอาจจะเคยได้ยิน Harmonic บ้างใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าพอเราพูดถึง Order Flow Footprint เนี่ยเริ่มจะไม่เคยได้ยินกันแล้วนะครับ
อันนี้โดนคนใช้น้อย
หรืออย่างเช่น Wyckoff Logic ใช่ไหมบางคนอาจจะคุ้นบ้างแต่มือใหม่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าอาจจะไม่รู้จัก
อืม
ใช่ไหมครับหรือจะเป็นพวกเทคนิคที่เกิดขึ้นมามากมายนะครับเทคนิคพวกนี้เนี่ยล้วนเกิดมาจาก
งั้นแปลว่าถ้าเราไม่ได้มีพื้นฐานเรื่องของเทคนิคที่เราแข็งแรงต้องบอกงี้ก่อนเราต้องมีพื้นฐานมาจากสักเรื่องหนึ่งก่อนแล้วเรามาใช้ตัวนี้มันจะ perfect มาก
สมมุติถ้ามีคนถามว่าถ้าผมไม่มีความรู้เรื่องการเทรดเลยผมมาเปิด Footprint เลย
อืม
แล้วผมเทรดเลยเนี่ยทำได้ไหม
อาได้ไหม
โอ้ผมบอกเลยว่าถ้าเราไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับหมายถึงว่าแบบศูนย์เลยนะครับแล้วเรา
ความรู้น้อยเรื่องนี้
เข้ามาใน Footprint เนี่ยสิ่งที่ควรทำเลยเราต้องเรียนรู้ที่การอ่าน Footprint ก่อน
อืม
คือถ้าคิดว่าเปิด Footprint มาแล้วมีออเดอร์ปุ๊บฉันจะ buy ตามเราลองจินตนาการง่ายๆครับผมให้
จะเข้า
concept หนึ่งนะครับสำหรับคนที่อาจจะเข้ามาในเรื่องนี้ใหม่ๆ
อืม
Footprint ไม่ใช่พระเจ้าเพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าเขาสามารถบอกทิศทางตลาดได้จริงๆเขาผิดกฎหมายไปแล้วครับผม
อืม ใช่
เขาจะเข้าข่าย Insider Trader ไปแล้ว
อืม
แต่ทำไมเครื่องมือตัวนี้ถึงได้ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในระดับประเทศต่างประเทศเลยนะต่างประเทศเขาใช้กันเยอะมากเพราะว่าเครื่องมือตัวนี้เนี่ยเป็นเพียงการแสดงการจับคู่ออเดอร์ที่เกิดขึ้นแ
อือฮึ
ต่ไม่ได้แสดงเจตนาที่ซ่อนอยู่ของรายใหญ่เขาไม่ได้บอกว่าเกิดออเดอร์
Real time
buy แล้วจะต้องขึ้นเพราะแน่นอนมีคน buy ก็ต้องมีคน sell
อืม
คนที่อัดออเดอร์ไป500เลยสมมติ
มีออร์เดอร์เข้า500เหมือนตัวเลขที่เรากำลังเห็นอยู่ในจอใช่ไหม
สมมติ ใช่ๆ
ในนี้
หรือว่ามีตัวเลขแบบขึ้นมาเป็น 2,000 เลยหรือเป็นพันเลยก็แล้วแต่นะครับ
อา
ผมเคยเห็นด้วยขึ้นเป็นพันแต่ตลาดก็ไม่ได้วิ่งขึ้น
อืม
นะครับ
ฉะนั้นแล้วแปลว่าเรารู้แค่ เบื้องต้นอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมด
ไม่ได้ใช่ เพราะฉะนั้นผมเลยอยากให้ทุกคนนะครับเอามาใช้
อืม
Footprint เนี่ยในเชิงของการ confirm กับเทคนิคที่เราเคยใช้นะครับ
อือฮึ
บางคนบอกว่าผมเทรด SMC ผมก็ win rate ดีอยู่แล้วนี่ใช่ไหมทำไมเราจะต้องมาเรียนอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ใช่ๆ ๆ ใช่
เราคิดในอีกแง่หนึ่งว่าการที่เรามีสิ่งที่ช่วย confirm มากขึ้นในมิติที่เราไม่เคยเห็น
อืม
จะดีแค่ไหน
ใช่
ผมไม่ได้บอกว่าเราใช้ Footprint เราต้องทิ้งเรื่องอื่น
อืม
นะครับเราสามารถ Footprint เนี่ยไปใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Harmonic Elliott Wave คือทุกอย่างเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเราเอามาใช้ได้หมดเลยนะครับทีเนี้ยมาน่าจะถึงคำถามยอดฮิตแล้ว
อะฮะ ใช่ อะฮะ
ใช้ได้ที่ไหน
เออ นั่นสิเพราะว่าหลาย
ใช้ยังไง
ๆ คนก็เห็น เราก็เปิดโชว์กัน อย่างเงี้ย แล้วประเด็นคือต้องไปหาข้อมูลจากไหนอะ
ใช่
อือฮึ
ผมจะบอกให้นิดหนึ่งนะครับว่าโปรแกรมนะครับที่ใช้ดูตัวเนี้ยมีเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ อือฮึ
Motive Wave A-Chart Overchart Bookmap นะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี้ยคือใช้ได้หมดเลย
เยอะมาก
Ninja Trader พูดมาทั้งหมดเนี้ยใช้ได้หมดทุกอย่าง
อืม
คืออยู่ที่ว่าเราใช้แพลตฟอร์มไหนเนาะแล้วก็ชอบ UI อันไหนแต่สุดท้ายแล้วครับ Data เขาก็เหมือนกันนะครับ
อือฮึ
ผมให้ลายแทงแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะสนใจวิธีการอ่านนะครับหรือว่าวิธีการ
อือฮึ
setting อะไรพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ
อะฮะ อ้าว ถ้าพูดถึงเรียนรู้เพิ่มเติม
เรียนรู้เพิ่มเติมทำยังไงดีครับ
นี่เลยครับ นี่เลยครับ ก็เป็นคลาส Candlestick Advanced ครับหลายคนก็ถามว่า
อา
เอ๊ะ สอนแค่แท่งเทียนแล้วมันจะต่างยังไงอะแท่งปกติเราดูยูทูบทั่วไปได้ไหม
ใช่
จริง ๆ มันมีหลายมิติ แล้วก็ยังมีอีกหลายเทคนิคที่เราใช้กับการประยุกต์แท่งเทียน
ใช่
เนาะ
ผมบอกก่อนนะครับอย่าเพิ่งปิดนะครับทุกคน <chuckles>
อา ฟังก่อน
ฟังก่อนผมจะบอกว่าวิธีการอ่าน Order Flow ของพวกเราเนี่ยผมบอกได้เลยว่าจะไม่เหมือนที่ไหนครับผมเป็นสิ่งที่เราเนี่ยได้อ่านตามสิ่งที่เขาควรจะให้มาเขาควรจะเป็นเขาถูกสร้างมายังไงเราจะอ่านแบบนั้น
ๆ ครับ อือฮึ อืม อะฮะ
เราจะไม่มีการคิดไปแทนกราฟนะครับ
อะฮะ
แล้วเราจะต้องมีวิธีการใช้ประยุกต์ยังไงนะครับเราจะไม่เหมือนกับที่ไหนเลยนะครับแล้ว
ครับ
ผมบอกได้เลยว่าทุกคนจะเข้าใจถึงแก่นแท้แม้กระทั่งตัวเลขที่เกิดขึ้นเกิดมาได้ยังไง
อืม
ผมจะอธิบายถึงขั้นนั้นเลยนะครับ
โอ้โฮ เจ๋งมากนะครับ ฉะนั้นแล้วคลาสนี้ก็เริ่มจาก
อืม
Set Zero ตั้งแต่ 0 ไปจนถึง Advance แบบนี้เลยนะครับ
Set Zero จาก 0 ใช่
ว่าใครชอบก็อย่าลืมมาเจอกันในคลาสครับ โอเคสำหรับ
แล้วพบกันครับผม
แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ